รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้หญิงคนนี้ทำให้คำว่าแดนเซอร์เป็นที่ยอมรับในประเทศไทย
บางส่วนนะที่เขาจะ anti นิดหน่อยแดนเซอร์กับศิลปินมันคนละแบบกัน
คนไทยก็จะ ถือว่าแบบการเต้นมันไม่ค่อยมั่นคง
พี่ชอบมองว่าคุณดูจะได้ความสุขแบบไหนกลับไป
การเต้นที่เนี่ยมันเหมือนฝึกหน่วยซิลอ่ะเหมือนฝึกทหาร
คนดูก็จะรู้สึกว่ามีการฝืนธรรมชาติมันมีความวิเศษที่มนุษย์จะทำนั่นก็คือการเต้น
พี่ว่าพี่เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แรงเพราะรู้ว่าพูดแรงก็จะได้
ผู้หญิงคนนี้ทำให้คำว่าแดนเซอร์เป็นที่ยอมรับในประเทศไทยมากขึ้น
คอนเสิร์ตเนี่ยมันเปลี่ยนไปเพราะว่าเขา
เป็นตัวแม่ตัวหนึ่งของวงการเต้น
ชีมั่นใจมากว่า it's like it's gonna be good ต้องทำอะไรอย่างงี้ต้องทำ
ก็นัทกับพี่อู๋เกิดมาพร้อมกันจริงๆค่ะเพราะว่าอัลบั้มชุดแรกของนัทคือ 6 2 12 ซึ่งพี่อู๋เนี่ยเปรมจิตของเราก็เป็นคนทำ choreograph เป็นแดนเซอร์คู่ใจกับนัทเลย
งานศิลปะ performing art เนี่ยแต่มันต้องถ่ายทอดความรู้สึกอารมณ์นั่นคือ inner บางทีเด็กก็ยังมองไม่ครบเขาลืมเสน่ห์ของนักร้องว่าบางทีไม่ต้องเต้นเยอะ แค่ดึง inner ออกมา
มันเหมือน 17 ปีที่เราเดินทางมาด้วยกันน่ะคือนัทรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่มีพี่อู๋อยู่เคียงข้าง
นัทมีเรียเขาไม่ได้ทุกคนเต้นแข็งแรงแต่เขามีเสน่ห์ทุกคนความเป็น feminine ขายความแก่นชีสามารถพลิกจากแบบเซ็กซี่แล้วแบบ high class หนังสือ Vogue แล้วมาทันทีมันเป็นแบบหนังสือแบบต่วยตูนหนังสือขำ comedy ไทยด้วยนะเป็นลูกทุ่งเป็นแบบจิโก้อะ พี่ชอบจิโก้ คือเพลงนัทในเพลงเต้นจริงๆมันน้อยค่ะมีโจทย์ใหม่มาเพิ่มอีกเพลงตกใจหมดเลยซึ่งไม่มี direction ที่ชัดเจนต้องการน่ารักซึ่งถ้าน่ารักต่อจากเพลงเดี๋ยวนะซึ่งก็ไม่ได้แข็งแรงมากและตกใจก็เป็นเพลงที่ไม่แข็งแรงคนไม่ค่อยรู้จัก มันจะอยู่รอดได้บนเวทีได้ยังไง
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน
เพลงตกใจหมดเลยค่ะของพี่นัทมีเรียสำหรับคอนเสิร์ต 6213 ก็เป็นปัญหาเหมือนกันไม่ได้ง่าย งานที่เราต้องทำเนี่ยมันจะมีตัวศิลปินที่เขาจะเหมาะกับอะไรเราต้องคิดเป็นเขา ตัวโจทย์ว่าเขาต้องการอะไร มันจะต่างจากที่เราคิดเองแบบมีเพลงออกมาแล้วก็คิดเองอันนั้นคือเราอยากคิดอะไรเราก็คิดได้เราชอบดนตรีแบบนี้เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเต้นแบบนี้เราก็เต้นแบบไหนแบบนั้นที่เราต้องการได้แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับโจทย์อันเนี้ยมันก็จะยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องเอาตัวเราเองไม่ใช่ทำเพราะว่าเราอยากทำแต่เราต้องทำเพราะว่าเรานึกถึงตัวศิลปินนึกถึงคนดูว่าคนดู จะชอบไหม คนดูเวลาดูภาพนี้จะรู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดความหมายมีความหมายเราก็ต้องเล่น ความหมายในท่าที่เก๋ๆที่คนแบบ ดูแล้วจะรู้สึก
พี่ว่า dance เวลามันมี step อย่างเดียวมันไม่มีความรู้สึกมันไม่น่าดู และจริงๆ step ง่ายๆแต่ความรู้สึกที่มันเต็มที่มันสนุกกว่า step ที่มันยากๆหน่องเนี่ยมันชอบเป็นสายเทคนิคชอบท่ายากชอบอะไรแบบ ชอบความเนียบอะค่ะ
น้องเหรอคะชอบคิดท่ายาก
เออ เออ
หมายถึงยากสำหรับใคร
ไม่รู้พี่อูพูด
อาจจะ step ยากๆมันต้องเป็นเวลาที่เราเตรียมตัวมันต้องแบบมีเวลามากกับหนึ่งเพลงที่ complicate แล้วเราก็มีความพร้อมทั้งร่างกายและสภาพจิตใจ ตอนนี้แดนเซอร์ไม่มีความพร้อมร่างกายและจิตใจ อาหารก็ไม่ได้บริโภคนอนก็ไม่ได้นอน
ชอบเต้นค่ะพอชอบเต้นแล้วก็ชอบคิดให้มันแบบ ไม่ใช่ที่เราเต้นได้ทุกวันก็มันก็คงพิเศษกว่าถ้ามันยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่า เราชอบคิดแบบนั้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เลยคงเป็นเองจริงๆไม่รู้ตัว
ต้องตีโจทย์ให้แตกก่อน และโจทย์นั้นเนี่ยมันต้องสื่อสารเพราะพี่อู๋เชื่อว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ พี่อู๋ไม่ชอบการคิดท่าแบบ ซับซ้อนและบอกว่าเก๋ เก่งพี่อู๋ว่าอันนั้นไม่ใช่ โดยเฉพาะการที่คิดท่าสำหรับ backup dancer เพราะมัน need support และการต้องสื่อสารกระจายเพลงขยายความเพลงขยายความรู้สึกของเพลง ขยายเอกลักษณ์ของนักร้องอะค่ะมันนี่ต้องการการสื่อสารมากๆถ้าเราใส่ something ที่มันอะไรก็ไม่รู้แล้วไม่สื่อสารแล้วบอกว่าเก๋ พี่ว่า ไม่จริง
ปูปะปูปะ ปะดี
อีก2 แบบชีวิตกู เอวพลิ้วอีกแล้ว ช่วงเอวพลิ้วสนับสนุนโดย
นั่งนิ่งๆนะ
อันแรกยังไงก่อนนะกูลืม
up down
up down
down ใช่ใช่
up down
เข้าฮุกเข้าฮุกฮุก
ยังหน่องเนี่ยเป็นหนูน้อยเอื่อย จ้าซ้ายจ้านี่งานนี่ใช่มันไม่มีกราฟคนก็ตามแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆไม่ตามแล้วมันก็จะเสร็จช้า เพลงนี้อันตรายสุดต้องช่วยแบบมหกรรมเลยนะพี่ว่า เพลงมันหน่วงด้วยเพลงตัวเพลงมันอะ เห็นนะ ต้องไม่กิมมิกว่ะมันจะรอดยาก จะรอดยากคือนัดมาได้โจทย์ยาก มันต้องการนักแสดงด้วยไม่ต้องการแดนเซอร์อย่างเดียว เอาชัดๆอันไหนที่ท่าชัดๆอันนี้ไม่ชัดหน่องมันจะเริ่มจากนี้ เริ่มนี้ไม่เหมือนกันเอาไง
ตกใจหมดเลย
dance choreograph ก็คิดท่ามาก็ยังคิดกันไม่เสร็จเหมือนกันมีการทดลองทำตลอดเวลา แดนเซอร์มันก็เหมือนก็ยังไม่โปรแกรมเพราะก็ยังไม่รู้ว่าจะสรุปอันไหนใช่ป่ะคะ มันเป็นบรรยากาศที่กำลังชั่งอยู่ว่าจะมาแนวไหนก็เลยตกลงใจกับตัวเองว่าเอาเป็นแนว10ล้อแล้วกันเพราะนัดมีเรีย คนนึกไม่ออกว่า10ล้อเป็นไงแต่จริงๆชีเป็นคนแก่น ทะลึ่งอะ
ตกใจหมดเลย
ยัง <laughs> ชอบมีเรีย ชอบมันที่สุด
ตกใจหมดเลยหายใจให้คอกันแทบไม่ทัน
หนูจะเป็น ใช่ทีนี้ปวดท้องเลย แล้วก็ คิดไปจริงนะพี่อู๋ พี่อู๋เล่นจริงๆพี่อู๋ว่าไม่รอดสวยก็ไม่รอดน่ารักก็ไม่รอดเมื่อวานพี่อู๋สตะแล้วพ่อหน่องไม่ส่งท่ากูต้องรอดแล้ววันเนี้ย <laughs> กูไม่รอดวันนี้กูหมดเวลาแล้ว วันจันทร์กูไม่รอดแน่นอนพี่ชอตลงมาดู
สิบล้อมาลาส่ง
อันนี้แหละที่จะทำให้ ที่พี่เกมว่าหาอยู่อะกูอันนี้แหละ โอเค
อันโต
3 4ชอบสิเห็นไหม ตกใจหมดเลยหายใจโอเค
เพลงตกใจหมดเลยเนี่ยด้วยเพลงมันจะแบบตึงตึงตึงโป๊ะโจ๊ะปุ่มปุ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้ twist เปลี่ยนเป็นแบบจิโก้หน่อยแบบ10 ล้ออ่ะเพราะจริงๆนัทเองก็แบบเป็นคนฮาไงจริงๆก็เป็นคนฮานะแต่ว่าแบบ มันเหมือนกับว่าด้วยเราก็แบบเรียบร้อยก็ได้ไงบ้าก็ได้แต่เราจะต้องสนิทเราถึงจะกล้าทำไงแต่คราวนี้เป็น on stage ไงมันก็เลยแบบว่ายังแบบยังลังเลนิดนึงว่าเอ๊ะจะทำได้ดีแค่ไหนแต่ว่านัทก็ยังแอบมีแบบเล่นๆแบบผู้หญิงนิดนึงซึ่งพี่อู๋บอกว่าให้เต็มที่
อาหารมันมีทุกที่ใหม่ชาอูหลงทีพลัสมี OTPP กินกันมัน อาหารมันมีทุกที่ใหม่ชาอูหลงทีพลัสมี OTPP กินกันมัน
เอาให้หลุดเลยไม่เอาสวยเลยไม่มีคราบสวยเลยอันเนี้ยนั้นเปลี่ยนเลยนะ นั่นแหละนั่นแหละ พ่อให้ลุยลูกสาวกำนัน นั่นแหละจากบิยองเซ่เป็นลูกสาวกำนันเลยมึง ดีมากระวัง มันมีพลังอะค่ะ อย่างเมื่อกี้การที่เด็กแบบแฮ่ แล้ววิ่งมามันก็ทำให้เขาตื่นจากความซ้ำซากในการซ้อมซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะเขาจะได้แสดงความรู้สึก
พอพี่อู๋มาแก้เราก็รู้สึกโอ้ยต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ยต้องจำใหม่อีกแล้วแต่พอมาเปลี่ยนแล้วมันเข้ากับเราจริงๆคือกลับกลายเป็นว่ามันไปได้อะคือพี่อู๋เขาจะรู้จุดนัทว่านัทต้องแก้ตรงไหนปล่อยให้นัทมันทำไปก่อนเดี๋ยว ชีแก้เองแล้วแก้แล้วก็ลงตัวค่ะทุกครั้งเลยจะเป็นอย่างนี้ ก็พี่อู๋ก็เก่งนะเขามีจิตวิทยาที่ดีแล้วก็เข้าใจศิลปินว่าแต่ละคนต้องการอะไร คือนัทจะบอกพี่อู๋เนี่ยรู้ใจนัททุกอย่างรู้แม้กระทั่งว่าการ move ของนัทเนี่ยแบบนี้ไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะนัทจะเป็นคนแขนขายาวตัวผอมๆแบบแบนๆมันจะดูเก้งก้างกับบางท่าอาจจะไม่เหมาะกับเราแต่พี่อู๋สามารถปรับ ให้เหมาะกับนัทได้
ถ้าดูแล้วว่าความแข็งแรงของ dance เนี่ยคือแดนเซอร์ของพี่ตินาตุ๊ดแซบแรงความ impact มันจะสูง สิ่งที่จะนะ ตุ๊ดได้คือความเป็นธรรมชาติของเราซึ่งตุ๊ดไม่มีตุ๊ดไม่ชอบทำแมนอะแสดงว่าถ้าผู้หญิงทำแมนตุ๊ดก็ไม่สู้เราในเรื่องนี้อยู่แล้วก็ต้องพยายามดึงอย่างนี้ซึ่งมันเป็น key ที่ทำให้หน่วยหนึ่งหน่วยเนี่ยมันแตกต่าง เราต้องหาให้เจอว่าอันนี้สำหรับพี่ว่าเป็นไฮไลท์ของพี่ พี่มักจะคิดจุดนี้เป็นจุดที่แบบสำคัญมากนักร้องก็เลยชอบที่พี่ ทำงานให้เพราะพี่จะมีความลึกในงานเขาถ้าเขาไม่มีอะไรเลย เขาจะต้องดึงบางอย่างที่อยู่ในเง่าเขาจริง ดึงขึ้นมาที่เขาไม่เคยใช้มันดึงลงมา เพราะว่าเขาไม่มีอาวุธยังไงคนขึ้นเวทีต้องมีอาวุธไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง
อยู่ๆก็เห็นว่าเธอก็มีแต่คนรักมีคนสวยๆหลายคนสนใจแต่เธอจะไปเข้าแถวด้วยคนฉันคงไม่เอานะที่เธอกับฉันยังไงไม่รู้ว่าเธอ เธอเดียวให้ใครรู้ก็ตาเดินเข้ามาให้ใจ ใจว่ามีแต่ฉันเองที่มีอะไรที่ตรงกันตกใจหมดเลย หายใจให้คอกันแทบไม่ทัน ตกใจหมดเลย คิดไปคิดมาก็คงไม่ได้เหมือนกัน
เขาก็เปลี่ยนนะคะเขาปรับโจทย์ด้วยค่ะพี่เขาปรับโจทย์ใหม่ด้วยก็รู้สึก ก็คงรู้สึกแย่นิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคก็เข้าใจเพราะว่าพอพี่อู๋แก้แล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆค่ะ
ไม่เคยแบบรู้สึกว่าเออแบบที่น้องออกแบบมันดีกว่า
บางอย่าง บางทีไม่ได้คิดว่าดีกว่าแต่คิดว่าชอบของตัวเองคือชอบแต่ว่าก็เข้าใจว่าเปลี่ยนแล้วมันดีกว่าตรงโจทย์กว่าคนดูจะชอบกว่านักร้องจะเข้ากว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบเป็น choreograph ไหม
<laughs> ตอนนี้ชอบเป็น dancer มากกว่า คือไม่ใช่ไม่สนุกหรอกค่ะ แต่ว่าค่อนข้างเครียด เพราะว่ามันต้องใช้แบบ ความคิดมาก แล้วก็ต้องแบบ ให้เวลากับมัน แล้วก็ต้องทำการบ้าน แล้วก็จะเหนื่อยกว่า แล้วก็จะเครียดต้องแบบส่งงาน งานผ่านไม่ผ่านต้องกลับมาแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกัน
จริงๆมันยากเพราะหน่องเขาเป็น เหมือน choreograph ใหม่อะค่ะจริงๆเขาไม่ค่อยชอบการออกแบบท่าเท่าไหร่หน่อง
ถ้าไม่ชอบทำไมพี่อู๋ให้ทำ
พี่ว่าเขาควรจะทำ สิ่งที่เขาชอบเรื่องหนึ่งสิ่งที่เขาควรก็อีกเรื่องนึง
ถ้าทำได้มันก็จะดีกับตัวเราถูกไหมคะ
อยากทำไหม
จริงๆก็อยากทำแต่ทีนี้พอทำเวลาทำสองอย่างบางทีมันก็เหนื่อย ทำสองอย่างพร้อมกันหมายถึงแดนเซอร์กับ choreograph ใช่ไหมคะ แล้วพอ ก็ยังอยากเต้นอยู่
เทอมของการเป็นแดนเซอร์มันก็เริ่มจะมี limit สำหรับเขาแล้วเพราะอายุเพราะว่า look เขา บางทีมันอาจจะ มันจะมีงานที่จำกัดขึ้น
ตอนเด็กๆเรียนเต้นอย่างเดียวเลยบัลเล่ค่ะเรียนบัลเล่ เห็นเด็กๆในห้องบัลเล่เขาแบบปีนบาร์กันอะไรเงี้ยก็อยากเล่นก็เลยขอพ่อแม่เรียนแล้วพ่อแม่ก็ให้เรียน เรียนเสร็จตั้งแต่ประมาณ4 ขวบนะแล้วก็เรียนแล้วมันก็ชอบมาตลอดไม่เคยไม่ชอบเลย สำหรับดีแดนนะคะ15 ปีแล้ว ไม่เคยคิดว่าจะออกไปที่อื่นแต่ถ้าคิดว่า จะออกจากที่นี่คือไม่ทำงานเต้นแล้ว เพราะว่าเป็นคนแบบ ถ้าไม่ชอบก็ทำไม่ค่อยได้อะคือไม่ค่อยทำอะไรกันที่แบบไม่อยากทำไม่ได้อยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ
คือพี่อู๋เขาเป็นคนเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขาทำ
ก็เครียดค่ะพี่อู๋เป็น perfectionist เราก็เป็นประเภท nervous อยู่แล้วไงครับ <laughs> แล้วก็กลัวเขาจะแบบเอ๊ะชอบไม่ชอบโอ้สมัยแรกๆนี่คือตื่นเต้นมากแล้วเป็นคน ไม่ค่อยอย่างที่บอกเมื่อกี้คือเป็นคนที่ไม่ค่อยได้มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วในบางทีปุ๊บ พี่อู๋แกปุ๊บโอ้ตกใจ อะไรอย่างนี้เพราะว่าตอนเด็กๆนี่คือเราประสบการณ์ในการออกแบบท่าเต้นเนี่ยยังน้อยมาก ใช่ไหมคะแล้วก็ กลัวค่ะกลัวจะทำไม่ดีกลัวจะพลาดกลัวจะไม่สวยกลัวจะเสียชื่อพี่อู๋กลัวจะเสียชื่อดีแดนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องสอนน่ะง่ายๆโดนบังคับสอนเลย แต่ก่อนไม่ชอบ สอนเลยแบบรู้สึกสอนเต้นมัน คือเต้นสนุกกว่า โดนสอนตอนนั้นให้สอนก็แบบเหมือนโดนบังคับสอนก็สอนไป
ยังไงอ่ะเขาพยายามฝึกน้องให้ต้องได้อะฮะ คือให้อดทนแล้วก็ต้องได้คือแบบว่าอย่างเช่นว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งซ้อมอะไรสักอย่างรู้เสร็จประมาณสักตีสองตีสามมันก็เหนื่อยแล้วอะพี่แล้วก็กลับบ้านไป ชียังไม่มาไงแล้วชีก็มาถึงตึกประมาณสักตีสามกว่าๆจะเรียกกลับมาใหม่ เพื่อมาเต้นให้พี่อู๋ดู
มาตอนตีสาม
ใช่ใช่ใช่
แล้วทุกคนเป็นยังไง
ยังเคย blocking กันถึงศูนย์อะไรนะที่ไบเทคบางนายัง blocking กันถึงตีสี่แล้วเจอกันอีกทีคือ8 โมงนะคะ ยังเคยเจอกันมาแล้วเลยฮะ
ทุกวันนี้ไม่ได้นอนเลย
ไม่เบื่อเลยฮะสนุก
ก็สนุกดีมันเจอหลายๆแบบ แต่บางทีมันก็ลาบ้าง เหนื่อยบ้างอยากพักบ้าง อะไรอย่างนี้
S โลกสุดขั้วในแบบคุณ S โลกสุดขั้วในแบบคุณ
ก็น่าจะเรื่องเวลา อยากพักอะไรเงี้ยอยากพักแบบพักอะพักได้พักจริงๆแบบไม่ใช่ไปพักแล้วต้องคอยรับโทรศัพท์แก้งานอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ มาพูดเรื่องงานจัดคิวอะไรเงี้ยบางทีมันก็เหนื่อยอะสมมติวันศุกร์เนี้ยเราได้หยุดเราก็คิดละเดี๋ยวเราจะไปไหนทำอะไรบ้างนู่นนี่นี่นั่นจะไปกินข้าวกับพ่อแม่แล้วก็พอวันพฤหัสดึกๆก็โทรมาบอกว่าวันพรุ่งนี้ขอให้ทำอะไรหน่อยได้ไหมซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ได้แต่เราวางแผนไปแล้วแล้วใจเราก็เหมือนแบบมีความสุขที่จะได้ทำมันรู้สึกว่าแบบโหยเราเหมือนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เจอพ่อเจอแม่ไม่ได้พาเขาไปกินข้าวหรืออะไรอย่างนี้เลยอ่ะคือตัวพี่อู๋อ่ะเขาเป็นคนแบบ งานมาก่อนอยู่แล้วไงตัวหน่องอะนะบางทีบางครั้งมันก็จะไม่ได้นึกถึงงานก่อน มันไม่ใช่งานทุกวันทุกวันตลอดเวลาสำหรับน้องอะแต่สำหรับพี่อู๋น้องว่าเขาสำหรับเขาเป็นงานทุกวันทั้งวันตลอดเวลามันก็เลยไปตรงกันตรงนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีใครผิดเหมือนกันน้องว่ามันแล้วแต่คนจะรู้สึกปะ
ปุ๊กอยู่ไหนจ๊ะ ปุ๊กอยู่ไหน เข้าไปในห้องใหญ่แล้วก็หยิบหูฟังหูแล้วก็หาแบงค์ให้เจอ ครูอยากได้วิดีโอซ้อมเมดเล่ในเครื่องมันมีไม่ครบ ปุ๊ก ถ่ายไว้หรือเปล่าก้อนหัวก้อนหนึ่ง ถ้าปุ๊กไม่มีปุ๊กถามพี่แบงค์ ตามพี่แบงค์เอามาลงเครื่องให้ปูหน่อย ก็บอกพี่ป๊อปด้วยว่าขอเอามาเลยนึกอะไรได้อย่างนั้นเลย ไม่ใช่บอกป๊อปว่าเดี๋ยวขอถ่ายเม็ดเล่ทาทาด้วย นะค่ะเม็ดเล่มันมีไม่ครบ
อ๋อของพี่นัทมีแล้วนะ
แต่มันไม่เรียง1 2 3 4ใช่ไหม
ใช่หนูจำ sequence ไม่ได้
เอามันมาไงอ่ะเมื่อกี้พี่อู๋หาไม่เจอ ขาด้านนี้ค่ะขาด้านนี้ ทิชชู่ไม่เห็นมีอ่ะ
เพราะพี่อู๋เวลาทำงานเขาจะมองไปที่เป้าอะครับ เขาก็จะ strict ก็แบบจะเอานี่เดี๋ยวนี้วันนี้ deadline คืออะไร ทุกอย่างพี่อู๋จะต้องบอก deadline คืออะไรอะไรคืออัปเดตอะไรคือ deadline deadline ทำไมยังไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไร จริงๆแบงค์เป็นคนอย่างที่บอกแบงค์เป็นคนปะทะเป็นคนชนเป็นคนแบบไม่ยอมอยู่แล้วทุกครั้งที่มีประชุมคือ แบงค์ก็จะเป็นคนพูดเลยอ่ะ เขาไม่ชอบเลยเป็นคนชักสีหน้าด้วย ทะเลาะกันบ่อยครั้งมี
แบงค์ tag แยก track หนึ่งไว้เลยเวลาพี่อู๋ซ้อมแบงค์ tag
แยก
ที่ฉันจะรอดูคือเพลงแรกแต่ว่ามันจะต่อเข้าก้อนตินาค่ะจะมีโอเวอร์เจอร์
ไม่ยากหรอกครับ
มันที่น่ากลัวคือทุกอย่างมันคือมันเป็น ระดับคนทั้งประเทศได้เห็นอะไรเงี้ยมันก็เลยงานแบบงานใหญ่มาก ในความรู้สึกเราคือเป็นงานใหญ่แล้วเราต้องพลาดไม่ได้ ต้องทำให้ดีที่สุดเนี่ย
เคยคิดจะออกไปทำอย่างอื่นไหม
คิดค่ะ คิดมาบ่อยมากคิดตลอด คิดที่หลังจากที่เราทำงานได้ระยะหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่าเราทำงาน ตลอดเวลาตลอดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องวันหยุดอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้หยุดก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากพักเร็วกว่าคนอื่นที่เขาจะเกษียณมันวิ่ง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 ตลอดเวลาทุกอย่างต้องเสร็จต้องทันต้องจบต้อง จะโชว์แล้วทุกอย่างต้องเสร็จแล้วมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า มันเร่งรัดมันเร่ง
แล้วพี่ย่าทำงานเพราะอะไร
พูดต่อไม่ได้
ฉันไม่คิด ว่าคำว่ารัก ที่เอ่ยที่บอกออกไป ฉันไม่คิด
เขาบอกว่าเขาเสียใจมากกับคำพูดแบบนี้ทำร้ายเขามากเขาร้องไห้มา2 วัน พอมานั่งอ่านข้อความก็แบบ ก็แรง ถือว่าแรง ฉันพูดตรงฉันพูดความจริงอ่ะฉันรู้สึกอย่างนั้น
ที่สุดก็เหลือแค่วันเก่าๆให้ใจมันจำไปแสนนาน
พี่อยู่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะดีมันก็มีทั้งสิ่งที่ เด็กชอบหรือเด็กไม่ชอบไงแต่ว่าเราถ้าทำเพื่อให้เขาอยู่อย่างแบบอยู่ได้กับอาชีพนี้ อย่างที่อยู่ก็ตั้งเอาไว้ว่าอาชีพนี้น่าจะเป็นอาชีพที่แบบ มีเกียรติ เป็นสิ่งที่พี่เบิร์ดพูดไว้ ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเข้าใจมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้
ให้รู้ความจริงข้างใน ก็บอกตรงๆว่าเสียใจ
ไม่มีอะไรที่พี่อู๋ไม่รู้อะรู้ทุกอย่าง 1,000,000%ไม่รู้จักคำเดียวคำว่าธรรมชาติ เพราะเขาเป็นคนแบบ control ทุกอย่าง
พี่อู๋รู้สึกว่าต้องสู้ต้องทำให้สุดให้งี้งี้ซึ่งจริงๆบางทีใจมันไม่ไหวอะ
ฉันไม่รู้ ว่าเธอไม่รัก จึงอยากจะผูกจะพัน ฉันไม่รู้ ว่าเธอรำคาญและเบื่อที่ถูกวุ่นวาย ฉั ไม่รู้ว่าเธอไม่ซึ้ง ที่ฉันมาคอยเอาใจ
จุดของคนเรามันจะมีสิ้นสุดของความอดทนอยู่เส้นบางๆเล็กๆอ่ะ ฟ้าทนมาตั้ง10 กว่าปีอ่ะ พี่ดูแล้วกันฟ้า ออกจากกลุ่มไป2 ครั้งแล้วนะ ใช่ฟ้าออกไปออกแล้วเข้ามาใหม่
แล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะจุดเปลี่ยนเลยที่มีคน choreograph อ่ะ ที่คนใกล้ชิดพี่อู๋ออกแบบ 3-4 คนเวลาเดียวกัน จริงแบบ
แต่เขารู้สึกยังไง
ก็ช่วงนั้นแหละแล้วมีคนหนึ่งป้างคนที่พี่อู๋เขารักมาก เป็นคนที่เหมือนเป็นตัวตายตัวแทนพี่อู๋ได้เลยอ่ะ ก็ดันทิ้งไปอีกออกไปอีกนะจุดนั้นจุดเปลี่ยนเลยทำให้แบบจุดที่แบบจุดนั้นพี่อู๋ดิ่งดิ่งมากอ่ะดิ่ง แล้วแบบเป็นจุดที่ดิ่งเลยอ่ะ จุดที่แบบ ทำงานไม่ได้จุดที่แบบ แซดสุดๆเป็นจุดที่แบบคาดไม่ถึงว่าเฮ้ยคนนี้จะไม่อยู่กับเราอะไรเงี้ย
สิ่งที่ก็ทำเพราะนั่นคือความจริงใจ สิ่งที่ทำลงไปเพียงคิดไปเองเข้าข้างตัวเองว่ารักกัน เคยมองดูให้ฉันมานาน จริงในใจ อยากบอกตรงๆว่าเสียใจ ก็รู้ว่ากวนใจเธอ
รู้สึกเสียดายกับช่วงเวลาที่สอนคนแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำ
จริงๆอ่ะเราไม่ได้จะทำให้ครูอูคนดูไม่ใช่ choreographer คนดูไม่ใช่ dancer คนดูเป็นคนดูที่ไม่รู้เรื่องการเต้น
ไม่มีอะไรได้มาง่าย มันต้องแลกกับความเหนื่อยความยากความอดทน
ถ้านุชมีพี่คนนี้อยู่นุชว่านุชอยู่ได้
ผมว่าคนทำงานแบบนี้เครียดทุกคนเขาแบกตัวเองแบก ลูกน้อง
ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนี้ทุกครั้งนะอยู่หลังเวทีโอ้แบบ โคตรมีความสุขเลย
มันภูมิใจไปหมดในการในสิ่งที่ฟ้าทำฉันเป็นอย่างนี้แต่ฉันได้อยู่แถวหน้าและฉัน ทำได้
เมื่อก่อนเนี่ยจะเน้นว่าคนดูจะได้อะไรใหม่กลับไปบ้านแต่เดี๋ยวนี้พี่ชอบมองว่าคนดูจะได้ความสุขแบบไหนกลับไป